ถ้าเราพูดว่า PERSES ทุกคนพูดว่า โอ๊ยไม่มีจังหวะต้องทำอะไร อ่ะโอเค Happy birthday to you. เย้ ขอบคุณนะครั
โอเค ค่ะ อ่ะ
บ
ไหน
ขออีกสักรอบอีกสักหนึ่งนะครับผมเป็นธรรมเนียมปกติของพวกเรานะครับ
ฮะ โอเค ได้เลยจ้ะ
มาครับผม
ไม่ได้บอกว่าให้อยู่ถึงเที่ยงคืนเลยเนาะ
ถ้าพวกเราพูดว่า PERSES ทุกคนพูดว่า หนึ่งสองสาม PERSES ดังๆเลย ดังๆผมเลย น่ารักมากขอบคุณครับ เย
โอเค้ อ่ะ เป็นการ Happy Birthday ย้อนหลังนะคะให้กับ พี่จังของเรานั่นเอง พี่จังก็จริงๆก็ 23 มกราคมที่ผ่านมาปีนี้
ครับผม 20 ปีครับผม
โอ้ย จะบอกว่าปีนี้ เลขที่ออก งวดต่อไป เนาะโอเค
ครับผม
เดี๋ยวให้แต่ละคนในสมาชิกในวงได้อวยพรพี่จังหน่อยนะคะ
โอ้
อวยพรดีๆนะ
ตอบ
เอาอย่างนี้ได้อวยพรว่า สามพยางค์ก็ได้นะ
สามพยางค์
เนาะโอเคไหมสามพยางค์อวยพรให้พี่จังหน่อย
อย่าปวดเข่า
ขอบใจนะ
หลับลึก
มีหลายความหมายนะ
หลังไม่ปวด
แม่ห่วงสุขภาพจริงๆ
อ่ะสุดท้ายค่ะ
อยู่เฉยๆ
นี่แหละน้องรักของผมเองครับผม
เอาละค่ะขอเสียงดังๆให้กับ PERSES ด้ว
ขอบคุณครั
ยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
บ
ขอบพระคุณที่มาสร้างความสุข
ครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกคน
และก็สร้าง